สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2/3 นะคะ วันนี้ครูไม่อยู่เนาะแต่ว่ามีคลิปสอนมานะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนในห้องนะคะ ก็น่าจะได้ใบกิจกรรมไปแล้วเนาะโดยใบกิจกรรมที่ครูให้นะก็จะมีตัวของเนื้อหาที่อธิบายเกี่ยวกับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้หนูก็ได้จดลงไปในสมุดแล้วนะคะ แล้วก็มีการทำโจทย์คร่าวๆมาแล้วเล็กน้อยเนาะแต่วันนี้เราก็จะมาทำโจทย์นะคะจำนวน 10 โจทย์แล้วกันนะไม่ใช้คำว่าจำนวนมากเนาะมาทำโจทย์นิดหน่อยนะคะ เพื่อเสริมความเข้าใจเนาะทบทวนความรู้เมื่อวานนี้นะคะ ความรู้เมื่อวานนี้ก็คือถ้าสำหรับการเขียนตัวเลขให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเปลี่ยนตัวเลขที่เป็นตัวเลขเฉยๆ พวกจุดทศนิยม ตัวเลขที่มีจำนวนเยอะๆนะคะ ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ สิ่งนี้เราจะเรียกว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนาะมาดูตัวอย่าง 2 ข้อนะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีการเขียนอยู่ 2 รูปแบบ ก็คือในกรณีที่เลขชี้กำลังของ 10 นะคะ เป็นลบ กับเลขชี้กำลังของ 10 เป็นบวกเนาะในกรณีที่เลขชี้กำลังของ 10 เป็นลบนะคะ ส่วนใหญ่จะเจอกับตัวเลขที่เป็นจุดทศนิยมนะคะ ที่มีค่าน้อยกว่า 1 นะคะ อย่างข้อนี้นะคะ 0.005 เนาะ สังเกตว่าจะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง แล้วก็มีค่าน้อยกว่า 1 ด้วยนะคะ ทั้งก้อนนี้เนาะ น้อยกว่า 1 วิธีการเขียนก็คือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ จะมีตัวเลข 2 ตัวที่คูณกันอยู่ เห็นไหมนี่นะคะ โดยตัวแปร a นะคะ จะต้องมีค่ามากกว่า 1 และน้อยกว่า 10 แต่ว่าจะเป็น 1 ก็ได้นะ จะเป็น 1 ก็ได้ทีนี้วิธีการเลื่อนจุดนะคะของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ อยากให้ตัวแรกเนาะ อยากให้ตัวแรกเป็นเลขที่ไม่เกิน 10 นะคะ แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ดังนั้นเราจะต้องเลื่อนจุดเนาะ จากตรงนี้ เห็นไหมจากตรงนี้ ให้มาอยู่หลังเลข 5 นะคะ ถ้านับจริงๆเนาะ เลื่อนจุดมาอยู่หลังเลข 5 นะคะ หนูก็จะเห็นว่าเราเลื่อนมาทั้งหมดกี่ครั้งคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง แล้วก็ 3 ครั้ง เป็นการเลื่อนถอยหลังมาทั้งหมด 3 ครั้ง เวลาเราเลื่อนจุดทศนิยมถอยหลังนะคะ เลขชี้กำลังของ 10 ตัวนี้นะคะ จะติดลบเนาะอย่างข้อนี้เลื่อนมา 3 ครั้งก็กลายเป็น 10 ยกกำลังลบ 3 นะคะ และจุดทศนิยมมาอยู่หลังเลข 5 เนาะ ตัวแรกก็เลยกลายเป็น 5.0 นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูในกรณีที่ตัวเลขนะคะ มากกว่า 1 อย่างตัวนี้นะคะ600ล้านนะคะ600ล้าน ตัวเลขเยอะมาก แต่เราอยากทำให้ตัวข้างหน้าของเราเนี่ย เป็นเลขที่ไม่เกิน10ดังนั้นถ้าครูจะใส่จุดตรงนี้เนาะเราก็ต้องใส่จุดหลังเลขอะไร หลังเลข6ถูกต้องไหมคะ โดยปกติแล้วตัวเลขที่มันมากกว่า1มากกว่า1เนาะ จุดมันก็จะอยู่หลังตัวสุดท้ายแบบนี้ แสดงว่าเราต้องการเลื่อนจุดมันมาข้างหน้าเนาะ หนูก็นับดูซิว่ามันเลื่อนมากี่ครั้งนะคะ ก็1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง แล้วก็8ครั้ง ดังนั้นเขียนใหม่นะคะ ก็จะได้เป็น 6.0 หรือใครจะเขียน6เฉยๆก็ได้ คูณด้วย10ยกกำลัง8เพราะว่าเราเลื่อนจุดไปด้านหน้า8ครั้งนะคะ จำไว้ว่าเลื่อนจุดถอยหลัง เลขชี้กำลังติดลบ เลื่อนจุดไปข้างหน้า เลขชี้กำลังเป็นบวก ทีนี้มาดูตัวอย่างกันดีกว่า ข้อแรกนะคะ ไปพร้อมกันเนาะ ถ้าไม่ทันตรงไหนนะคะ ให้ครูที่เขาเข้ามาประจำห้องตอนนี้นะคะ เป็นคนหยุดสต็อปคลิปให้นะคะ เพื่อให้หนูจดให้ทันเนาะ มาดูข้อแรกนะคะ38ล้าน อยากได้ตัวเลขตัวหนึ่งที่ไม่เกิน10แต่มากกว่าหรือเท่ากับ1แสดงว่าเราต้องใส่จุดหลังเลข3เห็นไหม ใส่จุดหลังเลข3เขียนเลขใหม่ก็จะได้เป็น 3.8 ทันไหมคะ ถ้าเราใส่จุดตรงนี้ โดยปกติแล้วตัวเลขที่เยอะๆแบบนี้นะคะ จุดมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เนาะ มาดูซิเนี่ยว่าครั้งนี้เราเลื่อนมาทั้งหมดกี่จุดนะคะ ดู เลื่อนมา1จุด 2 3 4 5 6 แล้วก็7แสดงว่าข้อแรกเราเลื่อนไปข้างหน้า7ครั้ง เลื่อนจุดไปข้างหน้า แสดงว่าเลขชี้กำลังของ10ก็จะกลายเป็นบวก ดังนั้น 3.8 ก็คูณด้วย10ยกกำลัง7นะคะ 10กำลัง7ทันไหม ต่อไปมาดูข้อ2นะคะ ข้อ2 45,000 45,000 อยากทำให้ตัวเลขด้านหน้า ตัวเลขด้านหน้าก็คือคล้ายๆตัวนี้นะคะ อยากทำให้ตัวเลขด้านหน้า มากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า9เราควรเติมจุดหลังเลข4เห็นไหม ดังนั้นถ้าเขียนใหม่นะคะ ก็จะได้เป็น 4.5 4.5 นะคะ คูณด้วย10ทีนี้มาดูซิว่า10ของเราเนี่ยมันยกกำลังอะไร ยกกำลังอะไรก็มาดูตัวเลขของเรา ดูซิว่าเราเลื่อนจุดไปเท่าไหร่ นับไปก็ 1 2 3 4 เลื่อนจุดไปข้างหน้า 4 ครั้ง เลื่อนไปข้างหน้าแสดงว่าเลขชี้กำลังของ 10 เป็นบวก ดังนั้น 10 ตัวนี้ก็กลายเป็น 10 ยกกำลัง 4 นะคะ ต่อไปข้อ 3 กี่ร้อยล้านไม่รู้ประมาณ 946 ล้านนะคะ หรือเปล่า ทีนี้ช่างมันนะคะ ค่ามันจะเยอะขนาดไหนก็ตาม เราจะเปลี่ยนเขาให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ดูตัวเลขนี้เนาะ ดูตัวเลขนี้ เราควรเติมจุดตรงเลขไหนคะ หลังเลข 9 เติมจุดหลังเลข 9 อย่าเพิ่งหลับนะคะ ตื่นขึ้นมามองที่จอก่อนนะคะ ก็ได้เป็น 9.46 นะคะ คูณกับ 10 ยกกำลัง แสดงว่าเป็นการเลื่อนจุดไปข้างหน้าเนาะ เพราะว่าจุดปกติมันอยู่ตรงนี้ นับไปเลยว่ากี่ครั้ง เลื่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แล้วก็ 14 ครั้งนะคะ ดังนั้น 10 ตัวนี้เกิดจากการเลื่อนจุดไปข้างหน้า 14 ครั้ง 14 ก็จะมีค่าเป็นบวกนะคะ ก็กลายเป็น 10 ยกกำลัง 14 3 ข้อนี้เราได้ทำไปแล้วในสมุดถ้าคุณจำได้นะคะ ใครที่ยังไม่ส่งสมุดครูนะคะ กรุณาฝากเพื่อนไปส่งนะคะ ในตอนเย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะกลับไปตรวจค่ะนะคะ แอบทวงงานไกลๆ โอเค let's go ค่ะ ในข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 สังเกตว่าตัวเลขที่เขามีมาให้นะคะ มันเป็นเลขยกกำลังที่คูณกันอยู่เนาะ แต่มันมีหลายตัวอยู่ ดังนั้นเราจะจัดเขาให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ท่องไว้ว่าตัวเลขเฉยๆคูณตัวเลข เลขที่เป็นเลขยกกำลังก็คูณด้วยเลขยกกำลัง ว่าไงลูกละมุดลูกแม่ แมวร้องค่ะ มาดูนะคะ ตัวเลขที่ไม่มีเลขยกกำลังก็คูณกัน จับคู่กันคูณปกติ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เลขที่ไม่มีเลขยกกำลังก็คือเลข 4 เลข 4 ก็จะคูณกับเลข 3 เลข 4 ก็จะคูณกับเลข 3 กลายเป็น 4 คูณ 3 เพราะว่าทุกตัวที่อยู่ในนี้นะคะ เขาคูณกันอยู่ ต่อไป ถ้าตัวไหนเป็นเลขยกกำลังเหมือนกันก็เอามาคูณกัน ดังนั้น 10 กำลัง 12 ก็ต้องคูณกับ 10 กำลัง 13 นะคะ ก็คูณด้วย 10กำลัง12คูณกับ10กำลัง13มาดูซิ4คูณ3ได้12ก็เขียน12คูณด้วยดูก้อนนี้นะคะเป็นการคูณของเลขยกกำลังเราเรียนไปแล้วนะคะเลขยกกำลังถ้าคูณกันอยู่นะคะฐานเหมือนกันไหมข้อนี้เห็นไหมฐานเหมือนกันและคูณกันอยู่ให้เอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันบวกกันดังนั้นก็กลายเป็น10ยกกำลัง12บวก13โอเคเขียนใหม่นะคะก็จะได้เป็น12คูณกับ10ยกกำลัง25ทันไหม12บวก13ได้25นะคะหนูดูตัวนี้มันอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หรือยังคะยังไม่อยู่นะเพราะว่า12ของเรามันมีค่ามากกว่า10นะคะดังนั้นหนูจะต้องเติมจุดให้12ไม่รู้ว่าเติมตรงไหนแหละแต่ว่าเขาจะต้องมีค่าน้อยกว่า10ถ้าเติมจริงๆก็คงเติมตรงนี้เห็นไหมเติมตรงนี้เนาะจาก12ก็จะกลายเป็น 1.2 แสดงว่าเป็นการเลื่อนจุดมากี่ครั้งคะ1ครั้งและเลื่อนไปข้างหน้าด้วยดังนั้นก็จะกลายเป็น 1.2 คูณ 10 ยกกำลัง 1 เลขชี้กำลังเป็นบวกเพราะว่าเลื่อนไปข้างหน้าคูณกับตัวเดิมที่เขามีอยู่ก็คือ10ยกกำลัง25นะคะต่อไปด้านหน้าน้อยกว่า10แล้วก็คือ 1.2 ด้านหลังนะคะเป็นการคูณของเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันอยู่ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็กลายเป็น10ยกกำลัง26เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อนี้อะไรต่อไปข้อที่5ข้อที่5ข้อที่5เนี่ยเดี๋ยวให้ลองทำเองเดี๋ยวครูจะกลับมาดูนะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าครูกลับมาข้อนี้จะทำได้หรือเปล่านะคะแล้วก็จะมีการเก็บชีตนะคะในคาบถัดไปที่เจอครูเรามาทำข้อที่มันง่ายๆกันดีกว่านะคะอย่างข้อ6นะคะคุณก็สามารถทำเองได้นะคะดิฉันจะให้คุณเป็นการบ้านไม่ก็ทำในคาบให้เสร็จซะนะคะอันนี้คือการบ้านที่ครูมีให้คุณนะคะเอาไปเลยใจ2ดวงใจเขียวๆ <laughs> เอาไปทำเองนะคะต่อไปมาโฟกัสนะคะที่ข้อ7นะคะข้อ7ข้อ7ก็คืออยากเปลี่ยน 0.0238 ให้กลายเป็น ตัวสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เนื่องจากตรงนี้มันน้อยกว่า1เนาะดังนั้นเราจะต้องมีการเลื่อนจุดนะคะ เลื่อนจุดไปที่ไหนดี เลื่อนจุดไปที่หลังเลขอะไรคะ หลังเลข2ดังนั้นข้อนี้เป็นการเลื่อนจุดถอยหลังมากี่ครั้งดูสิ1ครั้งแล้วก็2ครั้ง เขียนใหม่ได้เป็น 2.38 คูณกับ 10ทีนี้มาดูเลขยกกำลัง เนื่องจากเป็นการเลื่อนจุดถอยหลัง ดังนั้นเลื่อนเลขชี้กำลังนะคะ ก็จะติดลบ เลื่อนมา2ครั้งก็กลายเป็น 10 ยกกำลังลบ 2ทันไหมต่อไปมาดูข้อที่8นะคะ มาดูข้อที่8อยากเปลี่ยน 0.0000347 นะคะ ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ดังนั้นครูจะต้องเลื่อนจุดมาไว้ตรงไหนดี เลื่อนจุดมาไว้ตรงไหน หลังเลข 3 ตรงนี้ต้องเลื่อนจุดมาไว้หลังเลข 3 ถ้าหนูเลื่อนจุดมาไว้หลังเลข 3 เขียนเลขใหม่ก็จะได้เป็น 3.47 คูณกับ 10 ยกกำลังอะไรก็ไม่รู้มานับดูซิว่าเลื่อนไปเท่าไหร่ อันนี้เลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลังคะเนี่ย ถอยหลังใช่ไหม ถอยหลังหนูก็นับเลย1 2 3 4 5 เลื่อนถอยหลังมา5ครั้ง แสดงว่า 10 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 10 ยกกำลังลบ 5 เห็นไหม ทันไหมคะ ทันเนาะ โอเค มาดูข้อ 9 นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ข้อ 10 นะคะ ให้ใจเขียวสำหรับข้อ 10 ให้หนูไปลองทำมา เพราะว่าเรื่องนี้เรียนไปแล้วนะจ๊ะมาดูข้อ 9 นะคะ ข้อ 9 อยากเปลี่ยน 0.03 นะคะ ให้กลาย ไม่ใช่สิ อยากเปลี่ยน 0.03 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 ให้กลายเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ มาดูก้อนแรกก่อน ถ้าครูอยากให้ตัวเลขนี้นะคะ เป็นตัวเลขที่มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 ครูต้องเติมจุดหลังเลขอะไร หลังเลข 3 ดังนั้นถ้าเขียนใหม่ก็จะได้เป็น 3.0 หรือใครจะเขียน 3 เฉยๆก็ได้ทีนี้มาดูว่าเราเลื่อนจุดไปกี่ครั้ง จุดชี้มายืนรออยู่ตรงนี้แสดงว่าถอยหน้าหรือถอยหลัง ถอยหลังนะคะ ถอยหลังมากี่ครั้งนับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง เลื่อนจุดถอยหลังแสดงว่าเป็นการคูณ 10 ยกกำลังติดลบก็คือลบ 2 เพราะว่าถอยมา 2 ครั้งนะคะ แล้วก็คูณกับตัวเดิมที่เขา standby รออยู่นะ อย่าทิ้งเขานะ คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 2 นะคะ ดังนั้นก้อนนี้เนาะโอเค3สวยงามแล้วลงตัวหนูก็เขียนเป็นเท่ากับ 3.0 คูณ 10 ยกกำลังอะไรไม่รู้แหละ ดู2ตัวนี้ เป็นเลขยกกำลังที่คูณกันอยู่ฐานเหมือนกันให้เอาเลขชี้กำลังมา บวกกันก็กลายเป็นลบ4ชีตวันนี้ของครูจะมีอยู่เท่านี้นะคะหน้าที่ของคุณต่อจากนี้นะคะให้ลองทำข้อ5ข้อ6ข้อ10นะคะให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะเจอกันในวัน พฤหัสนะคะคาบแรก มาเฉลยกันว่าตอบเท่าไหร่นะคะพยายามทำในคาบให้เสร็จนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าคาบแรกวันพรุ่งนี้นะคะเราเฉลยเสร็จเร็วใน3ข้อนี้นะคะครูก็จะขึ้นเรื่องรากที่2และรากที่3เลยนะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้สำหรับห้อง 2/3 ก็มีเท่านี้นะจ๊ะขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้คิดเลขให้ออกบ๊ายบาย